เอ้ยเฮ้ย ปีสังมาจ้างกล่าวยอว่าโยเฮนอใจเอ้ย ไปสู่ปีนี่หาปิ้นอายนี่คนหังสาวหลายเบาหูนอ ไปสู่ปีหาปิ้นอายนี่คนใจสาวหักแกแลกา สาวนี่อยู่บ้านดงนั้นเปิ้นถามหอบโคจูเลกา ปอเตอนี่แป้งปันตีบก็จูบูนี่อีนางไข่ก็ นางไข่ก็อายปอน้อยอย่าไปเฮ็ดหลายใจดอกใจเอ้ย เฮ้ยเฮ้ย กันว่าปีแลเบาเฮ็ดก็หลายมอกหลายใจแลอีนางไข่ก็ นางไข่ก็อายพ่อลอปอเฮินอ่อนไตลงก็แก้วซ้อนเนยก็ปอสินจูหนุ่มโหนายแลใจเอ้ย เฮ้ยเฮ้ย แสงและดีแสดเข้าไก่ปีแต่ขึ้นก็ถูกคืนนกปอเฮินอ่อนโหนายเตอนี่เอ้ย นางแลดีโยกเข้าไก่ปีแต่นี่ก็ถูกคืนวาย ก็นางก็ดีแสดก็ไปลงแลลาย ก็นี่ถูกเคยแย่งแย่ก็กะแก่นี่เบาแตนเหมือนดีแลนคืมนางเบาหูนอก็สอยหากเอ้ย ปอนี่เฮินอ่อนไตงามอายเอ้ยไตลงโพเปิ้นเอ้ย
เดียวเฮยก็สอยและกับใบสะใจเฮยห้ามเมืองก็นี่เอ้ย ปีเบาใจอายก็กุนหังสาวหลาย เบาใจอายสาวหลายก็กุนมักในแลเนอ ปีนี้เจอขัดโหดำนกขาไผเบาได้เนอ ตึงโจจังกะเฮ็ดเวกก็กับก๋าน ปอเมใจโจเฮ็ดก๋านเตน้อยก็ผักตี๋นและผักมือปอเห็นแลปีเอ้ย อันว่ากำกินอายปอนน้อย ตึงโจได้กินเค้กกับผักกุด เบาเหมือนกำกินละหำเมืองนอง ตึงโจได้กินจิ้นแห้งและปลาอบและปีเอ้ย ยังได้กินสะแดงก็แกงหมี่ ได้กินจิ้นปิ้งอบกบปิ้งออมในแลเนอ
เอ้ยเฮ้ย นางนี่จอนเบน้อยเบาดีหีบเคหอยปอเฮินอ่อนโหนายนี่เอ้ย ไปดอยก็เลยไปเป้งสุริเพาะเอนอ ก็นางนี่เหมือนดังซองปอลอเห็นหังหายเปิ้นเอาใส่ปลาขายแลนอ กันว่าปีแลมาหันไปนางซื่อดีร้อนไข่ได้ สมดองไม้ใค่ปิ้นกู้ก็เล่นสองและสอยหักเอ๋ย ปอเฮินอ่อนเล่างามใจเอ๋ย
เดียวเฮยก็สอยและกับใบสะใจเฮยห้ามเมืองแลปี้เอ๋ย มาดอกันว่าน้องดีก็ปี้เตเลินมานั่งเลินจาแลปี้เอ๋ย นั่งก้อยทกตีนยายขามก็แดนให้มาหา ขามก็เตนามาสู่ น้องก้อยลุกตี้อยู่ละห้ำเมืองน้องมาปอปี้ลงคำดอปี้เอ๋ย ก็สวยกับใบสะใจเฮยห้ามเมืองก็นี่เอ๋ย
เอ้ยเฮ้ย กันว่าปี้ดีก็ลานี่ปิ้นน้อง อย่าขี้อายนี่ม่อนลากไปอย่าขี้แลใจเอ๋ยแลนอ มาดอสอยนี่จูเฮยนางฮัก ก็มาดอสอยอะแลจูเฮยนางกองนี่เอ๋ย กันว่าปี้ดีก็ลานี่ปิ้นน้อง ปี้ก้อยขามน้ำเด็ดมาหาก็ดีกาใจเอ๋ย ไปสู่ปี้นี่ก้อยขามก็แดนนาแลมาสู่นางดาวเนอ ก็อายใจหน่อยนี่ก้อยขามนี่ตี้อยู่มาหานางดาวเนอ สอยหักเอ๋ย ก็ปอนี่ผิวสางจางวางอายเอ๋ย โหลงหักเปิ้นเอ๋ย
เดียวเอ๋ย ก็สอยและกับใบสะใจเฮยห้ามเมืองแลปี้เฮย มาดอน้องดีก็ปี้เต อย่าไปโกทุกข์ก็ขึ้นนบ อย่าไปโกทุกข์ขึ้นไหว้ในแลเนอ อันว่าสีเจียงคุ้มเฮินอาย ไผเบาขัดน้ำหอก สีเจียงคุ้มเฮินอาย ไผก็เบาตอกน้ำไผแลปี้เอ๋ย อันว่าทินได้ใจขึ้น ไผเบาใส่ไผน้ำหู หน้าห้องอายไตลงปี้ ยังบ่มีไผแลมาเสือเจนแดงละเฮยห้ามเมืองก็นี่เอ๋ย
เอ้ยเอ้ย นางมาหักอายใจหน่อย เหมือนดีหักเฮดอกปอเฮินอ่อนใจเมาเตอนี่เอ้ย ก็นางมาหักอายปอหน่อย สังแลมาหักก็เฮได้ ก็ว่าก็ปันดิบแลตาย เบาสอนหอยนางได้ตี้ไหนเนอใจเอ้ย นางแลอยู่ห้องในสิน ก็สังนี่ไกอยู่บ่อยบ่อย ก็สอยหักเอ้ย ก็ปอสินจูหนุ่มโหลงอายเอ้ย ลงคำหักเปิ้นเอ้ย
เดียวเอ๋ย ก็สอยกับใบสะใจเฮย ห้ามเมืองก็นี้เฮย น้องขึ้นว่าจอนเบลาเมน้อย เบาดีหิบเคหอย ไปดอยก็ไปเมืองสังเบาเพาะว่าแลนอ ปีนี้เว้นขอดนำดีปิ้นหอย เว้นขอบดอยดีสู่ก่อนและปิ้นขา กันว่าเว้นขอบละห้ำเมืองน้อง ปีไข่สู่ก่อนก็ปิ้นเมและปีเอ๋ย กันว่าเขาต้องปีดีเอาปิ้นตับ หลับตาเขาในผ้าปีดีเอาปิ้นลูกและปิ้นเมเกินเนนอ ก็สอยกับใบสะใจเฮย ห้ามเมืองโตนี้เอ๋ย เดียวเฮย ก็สอยและกับใบสะใจเฮย ห้ามเมืองก็นี้เฮย ปีไข่แดนจอมนำและปอปา ปีไข่แดนจอมผาและปอนัก ปียังไข่แดนก็ฟากฟ้าก็ไปปองเฮินนางและสอยกับใบสะใจเฮย ห้ามเมืองและปีเอ๋ย เดียวเอ๋ย ก็สอยและกับใบสะใจเฮย ห้ามเมืองและปีเอ๋ย กันว่าน้องดีก็ปีเต ปีเบาหือน้องมาฮักก็เสดอก ปีเบาหือละห้ำเมืองน้องก็มาฮักเสดาย ปีเบาหือนางมากายเป่าในแลเนอ กันว่าน้องดีก็ปีเต เลินมาหนังเมื่อนกตู่ตกนา เลินมาหนังเมื่อนกขวามาตกตุง นางก้อยเลินมาหนังเมื่อแมงจ่ามาตกปุงดอนทรายดอปีเอ๋ย เลินมาหนังหน้าทรายเข้าหูนอ เลินมาก่อสร้างเป๋นจู้อายไตลงปี ใจอายเหมือนก็ดีสางโมเมาละเฮยห้ามเมืองก็นี้เอ๋ย
เอ้ยเฮ้ย สอยเลภาคเลินปอเฮินอ่อนโหนายเตอนี่เอ้ย ก็อีก็อีเกินดอปีสูเอ้ย ปอกากินข้าวเยาะกลางใน ก็หนังว่ากินและปานใดก็หาย่างคาบเขาปีสูเอ้ย เฮาเผาเฒ่าหนังโดนแสนปัน ก็หลายวันมาก้อยมาขับเติมกันในสิ้น หลาอินกินก้อยขับเติมใจเมื่อแลใจเอ้ย เอ้ยเฮ้ย ไปเตอนางก็โหแลเบาเขาฮักษาปีสูเอ้ย ก็ขาแลเบากาหักไม้ โหแลเบาเขาหักไม้ ก็มือไม้แยงมี ก็สอยจูเอ้ย ก็ปอสินจูหนุ่มโหนายแลใจเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย นางนี่เวกก็อยู่บ้านสังมาหลายปีสูเอ้ย ก็ก๋านแลอยู่หออยู่เฮินกังแก่น เวกนี่อีหลากังแก่น ก็หลาปิ้นน้องดีเฮ็ดเวกแปงก๋านแลสอยหักเอ้ย ปอเฮินอ่อนเล่างามเตอนี่เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ก้อยแลอยู่อายแลมอนลากแลก้อยกิน ก็เศร้าเฮินตังก็เนอน้ำก็เตอปีแลก้อยกินดอเนอ เศร้าเฮินตังก็เนอดินแลเตอปีแลก้อยอยู่ใจเอ้ย ปีนี้ก้อยสุขสู่ดินเมินจูก็แอบนอเมแป้งปีดอเนอ สอยหักเอ้ย ก็ปอสินจูหนุ่มขาวแดงเตอนี่เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ใจแลดีไปแฮก้อยไปแฮดอเนอ ก็เฟอไม่ตกไตตา ก็อายอย่าไปเลวดอเนอ กันว่าปีแลดีไป ก็เฟอเขวตกเนอตัง อย่าไปตื่นใจเฮ้ย ก็นกอึ่งฮ้องก็ในโหยนี่เตอปีไปยาโกดอเนอ คอนโหหลานี่ยิงเดียวก้อยไปสูงใจเอ้ย ก็ไปเตอนางไปสูงเป็ด ก็ดีสูงแผวน้องปอเฮินอ่อนนางกองนี่เอ้ย ไปสู่ปีไปสูงของดีไปสูงแผวยาวแลใจเอ้ย ก็ไปนี่สูงเหงาดองไม้นี่ไปสูงแผวเลิน ก็สอยจูเอ้ย ปอเฮินอ่อนมอนเจินแลใจเอ้ย
เดียวเอ้ย ก็สอยแลกับใบสะใจเฮยห้ามเมืองก็นี่เอ้ย ปอกเกินดอละเฮยเลวแลปีเอ้ย ก็ปีเจงว่าก้อยอยู่ต่อยอดไม้ ปีดีไปเกินเนอยอดได้ กันว่าละปินหายก้อยใส่ลายโตยดอปีเอ้ย อันว่าลายแหลมนางพื้นลงก้อยใส่แหลมตองอ้อย กันว่าลายแหลมละพื้นน้อยก้อยใส่ตองใบแคมละเฮยเมืองหำก็นี่เอ้ย ปีเจงว่าก้อยอยู่ดอก้อยกินละหำเมืองโตนี่เอ้ย